นี่ครับพี่น้องครับสำหรับ เมนูบ่าวเมฆมื้อนี้เนาะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับบ่าวเมฆได้ตำบักหุ่ง ต้มบักหอยบักหอยนาครับพี่น้องครับของหากินยากได้นี่ โอ้สุดยอดเลย บักหอยนา อ้วนๆเนี่ย โอ้บ่าวเมฆไปงมมา เมื่อวานนี่ ไปงมมาอยู่แถวตลาดพุ่นละ เป็นไงครับพี่น้องครับสีสันหน้าตาตำบักหุ่งบ่าวเมฆนะครับมื้อนี้ก็มีแคบหมู ผักก็มี หลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ นี่แหละครับพระเอกอยู่นี่ครับพี่น้อง บักหอยบักหอย โอ้เป็นตาแซ่บ พวกนี้น้อยบักหอยไหม อ้วนดีขนาดเลย นี่นะครับกินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆนะพี่น้องเนาะบู้สุดยอดสะใจอีกแล้ววันนี้ครับ มีแคบหมูพร้อม แซ่บอีกคือเก่ามื้อนี้ โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ไปบัดนี้เราไปกินกันครับพี่น้องครับ โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับช่วงนี้พี่น้องอยู่กับบ่าวเมฆครับมื้อนี้บ่าวเมฆกะพามากินอีกคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวเมฆได้ตำบักหุ่ง ต้มบักหอย มื้อนี้มีแคบหมูครับ แคบหมูชิ้นโตๆเนาะครับพี่น้องครับ โอ้เป็นไรครับพี่น้องครับตำน้ำลายแตกน้ำบ่าวเมฆบ่ตำบักหุ่งบ่าวเมฆ มื้อนี้มีต้มบักหอย นี่บักหอยนาตัวใหญ่เลย ไปงมเองกับมือ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่เลยอ้วนอ้วนอ้วน บ่กับบ่ใหญ่ไปไหนหรอก นี่ครับ บักหอย นี่โอ้ยน้ำแตก เดี๋ยว <laughs> หาแนวใส่กลางก่อน บ่มีแนวใส่กลางบักหอย ยากยากแต่ละมือนี่ นี่ได้แล้ว นี่ครับบักหอยนาอ้วนๆตัวใหญ่ๆกินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆสุดยอดแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวเสียไปใส่เสียไปเนี้ย โอ้ตำบักหุ่งกับเผ็ดสะใจเลยได้มั้นี่ นี่ครับพี่น้องครับ หอยต้มกับตำบักหุ่ง ไปซิมคำแรก นี่ผักอ่ะ ไม่นิดหน่อยเนาะ ผักกาดขาว หวานดีแท้หอยไหม หอยเหม็นก็มีแคบหมูครับตอนยังไงเลย แบบ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องห่วงครับบ้านบ่าวเมฆเนี่ย มีแต่แนวแซ่บๆเหมือนแล้ว ขี้โม่ <laughs> ขี้โม่อีก นี่ครับเดินทางครับพี่น้องครับ ทำไมส้ม ส้มไม่เล่น ไม่ได้ส้มยังหรอก ตลาด <coughs> เพื่อนตลาด นี่มันงมเอง หอย งมหนึ่งรู้ตลาด นี่บอกหอยนาของแท้ครับพี่น้องครับเบิ่งไล่อร่อย หอยนา หอยนาเรากินเราไม่ต้องเอาตามันออกเด้อ แสบ <laughs> เสียดาย มันแพง <laughs> โอ้ ลอยเศร้าคนเด้อนี่ ถือว่าแพงเติบอยู่ครับ แต่ว่า เฮาก็ต้องกินเนาะของมันหายากเนาะ แต่ไม่เป็นเรื่องอยู่อู้เตะเหรียญอยู่ นี่ดิ เอ้ยบอกหอยนาทำไมได้เป็นเล็กหน่อย โน่นโน่นดึกใส่กัน ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เลี้ยงควาย แต่ทุกมือนี่มันเป็นมูลค่าไปแล้วครับพี่น้องครับ อะไรเป็นงมเองเนี่ย120เนี่ย <laughs> ขันฝากผู้อื่นงมเห็นเลย <laughs> สุดยอดครับ นี่ก็แซ่บเลย หน่อไม้ต้ม สามารถตะกอยไม่หมดแล้ว เป็นว่าเหรอ สุดยอด สุดยอดแล้วครับพี่น้องครับ กับหมูก็แซ่บ ฟังเสียงรถกรอบกรอบ ตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บ ลูกไม่จงเนี่ยตำบักหุ่งแซ่บไปดีเลย อุ้ย ไปครับคำโตๆคำใหญ่ๆกับแคบหมูคำเนี่ย หอยอ้วนดีเลยพี่น้อง ตัวไม่ใหญ่เลยจะอ้วน กินกับตำบักหุ่งเนี่ยโอ้สุดยอดดี ขาวๆอวบๆเลย ร้านผู้สาวสำหน่อย หอยสาวเนาะ นี่ กำลังโต กำลังเป็นสาว ซุมื้อเริ่มหากินยากแล้วครับพี่น้องครับ อุ้ย นั่น ลีลาหลาย เลยกินซ้ำ ดกใหญ่หนึ่ง ยังไว้บ่แล้ว เราเมมีหนองสากัน ซื้อไปปล่อยก็ดีอยู่เด้อ ปล่อยไปแต่หายแล้วไง เอามากินเนาะ เพราะมันเริ่มสิหายากกันเลย หอยนา หวาน เนื้อหวานจ่วยเลยพี่น้อง อวบดีอีหลี เนื้อหอยมา ธรรมดาเลย มื้อนี้ วันนี้เป็นเมนูหากินยากนะครับ หากินยากอีหลีเด้อพี่น้อง คันบ่แม่นยามเนี่ยบ่ได้กินเด้อ ปีหนึ่งกิน โอ้ หลังจากหลายปีบ่ได้กินกัน สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บอีหลี แคบหมูตำบักหุ่งมันก็สุดยอดอีหลีนะ มันเป็นแคบ อันนี้ก็เอิ้นกาก อันแคบมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้กากหมู กากหมูมันสิแซ่บกว่าแคบ แคบมันมีแต่หนัง สุดยอด สุดอีหลีพี่น้องครับ แซ่บแปดแสน เมนูหากินยาก ต้มบักหอยนา หอยนาหากินยากเด้อพี่น้อง อีหลี ฟูกซื้อได้เนี่ย จังได๋มาตำให้พี่ให้น้องได้กินนำนี่ ปกติบ่ได้กินเหล้าง่ายๆเด้อ บักหอยนาเนี่ย หากินยากอีหลี คือว่าล่ะ สมัยแต่กี้นี่เตะเล่นอยู่ สมัยซุมื้อนี้เป็นราคาหมดพี่น้อง <coughs> โอ้ แซ่บ สุดยอด ยอดชะอม บัวรัวอยู่ งามนะ กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆเลย ยอดผักขาเนี่ย อีหลี เดี๋ยวโกงคอใส่กูเลยนะพี่น้อง แซ่บแฮง เป็นไงครับ ตัวงามครับพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ดอก แต่ว่างามครับ อวบ อ้วน หวาน ครบ กินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆไปเลย สุดยอดเลย แซ่บอี หน่อไม้สุดยอด แซ่บ นี่แหละครับ หน้าหน่อไม้ <coughs> กินหน่อไม้ก็ตามฤดูกาลแหละแซ่บสุดละเนาะ กินนอกฤดูกาลมันก็ส้ม บ่แซ่บ บ่ต้องห่วงนะครับชายแดน มีของกินบ่ขาด หมดปี ตลอด มีฤดูกาลหมดปี ของกินบ่ขาด เหมือนหน้านี้เขาก็กินอันนี้ใหม่ เนาะ จับ โอ้แซ่บดีพี่น้อง หอยนะแซ่บ นี่ก็แซ่บ นี่แต่แนวแซ่บๆอีกแล้ว ตัวเป็นไงเลยพี่น้อง ตัวอ้วนดีดี โอ้ หล่ำมืดตัวเลยตัวนี้ เผ็ดแล้ว เริ่มเผ็ดแล้ว เรื่องปกติตำบักหุ่งมันต้องเผ็ดๆเนาะพี่น้อง บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ หอยมา โอ้เผ็ดแล้ว ตัวนี้ไหม ออกมาเหมือนพวงเลยตัวเนี้ย มีไข่พร้อมดิ เอ้า ตัวเด็กหน่อยนี่คือไข่ <coughs> ไข่กำลังเหลืองๆอยู่นี่ สุดยอดครับพี่น้องครับ สำหรับคำนี้เนาะ หอยนาต้มกับตำบักหุ่งแซ่บๆ เดินทางครับ แซ่บแปดแสน แซ่บพี่น้อง ตำบักหุ่งกองอยู่ข้างล่างกะ หลายอยู่นี่นี่ ราคาอ้วนรวยอยู่ หน่อไม้ต้มแซ่บๆ น้องใหญ่เลย ตะแกรงแซ่บเนาะ นี่ครับ หอยนาของเราพระเอกของเรา แซ่บ กินกับตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดแซ่บ กินคนเดียวก็แซ่บได้ น้องพี่น้อง โอ้แซ่บคักดีพี่น้อง เมนูหากินยากนี่ มาหอย แป้งต่างหาก เป็นงมเองกับมือ หาเก็บเองกับมือ ถ้าค่าเก็บนี่120 เงินได้ ตัวนี้ ไง ทำไมตะกี้ก็ตัวใหญ่กว่านี้เลยพี่น้องเอาหน้า อยู่ๆเลยครับ น้ำแตกน้ำแตกเลย จิ้มออกมาเนี่ย บ่งบอกถึงความสดของหอยนะน้ำแตกเลย เมื่อนั้นกินบักหอยจูบมาแซ่บแล้ว นี่ของแท้ครับบักหอยนา ตัวบริสร้างกันเลย นั่นบักหอยจูบตัวเกือบซ้ำนี่แหละ รสชาติแบบโอ้แซ่บคนละแบบครับพี่น้องครับแล้วบักหอยจูบก็แซ่บอีกแบบนึง บักหอยนาก็แซ่บอีกแบบนึง สุดยอดสุดไป ครับผม บอกเลยแซ่บแปดแสน หน่อปลาคาไหม สุดยอด สุดยอด ปลายมันนะ บอกตอนนี้มันถือ ครับจบดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบัดนี้บ้าเมฆเลย สีเหลืองไพ่ไปครับ หอยนาตัวใหญ่ๆตัวนี้แหละครับง่ายสุดแล้ว เอาไปสับพิษไทย นี่นะครับ ฝากพี่ฝากน้องครับ กดไลค์กดแชร์ให้ป้าเมฆเลยเด้อสำหรับพี่น้องที่มาใหม่ก็ฝากเข้าไปติดตาม ฝากเข้าไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับพี่น้องครับเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆบ่าวเมฆเนาะ ว่าจะละเมือบ่าวเมฆสิพาไป เฮ็ดอีหยังกินไปตำอีหยังจังซี่นะ มื้อนี้ก็ นี่แหละครับบ่าวเมฆได้ของดีหากินยากเนาะ สมัยเป็นเด็กน้อยเตะเล่นคือว่าล่ะเนี่ยบักหอยนี่ สมัยซุมื้อนี้เฮ้ย เงินทั้งนั้น <laughs> ครับ ก็ฝากก็ฝังไว้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องที่มาใหม่ แล้วก็เข้าไปติดตามเป็นกำลังใจบ่าวเมฆเลยเด้อครับ แต่บ่ทันได้ติดตามเนาะ แต่ว่าคือบ่าวเมฆก็ลาพาจากอีนี้แหละครับพี่น้องครับ กับคำสุดท้าย ส้มตำกับบักหอยต้ม บักหอยนาเด้อพี่น้องเด้อ ของดีหากินยากครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไปกินหลังฮ้านคือเก่าล่ะ บ่าวเมฆไปก่อนครับพี่น้องครับ พ้อกันหลังฮ้านพี่น้องครับ แซ่บ มันก็แซ่บ ไปแล้วครับพี่น้องครับ